หากคุณเห็นการแจ้งเตือนป๊อปอัพสีน้ำเงินเมื่อคุณพยายามฝากหรือถอนเงิน แสดงว่าวิธีการชำระเงินของคุณยังไม่ได้รับการยืนยัน สำหรับบัญชีที่ยังไม่เคยทำธุรกรรมกับ Doo Prime คุณจะต้องตรวจสอบรายละเอียดการชำระเงินก่อน วิธีการตรวจสอบ คุณสามารถคลิกประโยคสีน้ำเงินที่ด้านล่างเพื่อเปลี่ยนเส้นทางไปยังหน้ารายละเอียดการชำระเงิน หรือคุณสามารถไปที่การจัดการเงิน บนเมนูและคลิกที่รายละเอียดการชำระเงิน เลือกวิธีการชำระเงินของคุณซึ่งอาจเป็นบัตรเครดิต การโอนเงินผ่านธนาคารในประเทศ สกุลเงินดิจิตอล บี เอส โอนเงิน และอื่น ๆ ตัวอย่างขั้นตอนการโอนเงินผ่าน Wire Transfer กรอกรายละเอียดที่เกี่ยวข้องทั้งหมด รวมถึงสกุลเงินที่ถอน หลังจากตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดแล้วคลิกอัปโหลด ตรวจสอบสถานะการชำระเงินของคุณ ทำธุรกรรมต่างๆ ได้ทันทีหลังจากได้รับการอนุมัติ Doo Prime หวังว่าคุณจะได้รับความพึงพอใจสูงสุด